สวัสดียามเช้าค่ะ ยามเช้า โอริโอ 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 วิ่งตามรถมาจากนู้น เจอกันตรงนู้นค่ะ วิ่งตามรถมา อยู่ที่นานะคะ เจอกันที่นู่นแล้ววิ่งตามมา นกนะคะ นกนะคะ มาถึงก็มีหมามาต้อนรับ นกร้องทักทายนะคะ นกสองตัวนี้จะอยู่ที่นี่ประจำเลย พอเขาเห็นเรามาเขาก็บินว่อนทักทายเลยนะคะ โอริโอ โอริโอ ดีใจมากเลยไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน นกสองตัวนี้ก็ร้องทักทายนะคะ นกอะไรก็ไม่รู้ พอเขาเห็นรถมาจอดเขาก็บินว่อนร้องทักทาย นกกระแตแต้แวด ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ เพราะมันร้องเสียงกระแตแต้แวดใช่ไหมคะ พ่อเขาเรียกนกอะไร
กระแตแว่แวด
กระแตแต้แวดไม่ใช่เหรอ แตแว่แวดนะ เจ้านายบอกกระแตแว่แวด เขามาร้องทักทายแล้วก็บินว่อนขึ้นเหนือ อากาศดีนะคะ อากาศยามเช้าจ้า ร้องทักทายทุกวันเลย นกกระแตแต้แวด พอเขาเห็นเรามาเขาก็บินว่อนขึ้นเหนือหัวเลย กระแตแต้แวด กระแตแต้แวด กระแตแต้แวดหรือกระแตแว้แวด เขาจะบินขึ้นทักทายเลยนะคะทุกคน เจอทุกวันเลยช่วงนี้ อาหารปลาก็หมดเหรอ ว้าว ไม่ได้ดูปลา ไม่ได้เห็นปลาแล้วอาหารหมดพอดีเลย โอเลโอ ได้กินแล้วเงียบเลยนะ หายไปไหนตั้งหลายวัน เอาข้าวคลุกไข่ต้มมาให้เหรอ เจ้านายเอามาให้กินเหรอ นกเขาร้องทักทาย เขาทักทายหรือเขาตกใจหรือเขายังไง
เขามีลูกอ่อนเขาหลอกล่อเราคนอื่นลูกอ่อนอยู่แถวนั้น
อ๋อ
เรียกร้องความสนใจไม่ให้ไปหาลูก
อ๋อทุกคน เขามีลูกอ่อนนะคะ เขามีลูกตัวน้อยๆอยู่3ตัว แล้วเขากลัวเราเห็นลูกเขา เขาจะหลอกล่อเราไปทางอื่น แต่ก็ไม่เห็นนะวันนี้ไม่เห็นลูกเขา เคยเห็นอยู่3ตัวเดินเขาเดินเหมือนไก่น้อยเลย เหมือนไก่ตัวเล็กๆอ่ะ คิดว่าเขาทักทายเรา สามีบอกว่า นกเขามีลูกอ่อน เขากลัวเราเห็นลูกอ่อนเขา เขาก็เลย เบี่ยงเบนความสนใจเขาจะบินไปทางอื่นที่ไม่ใช่ตรงลูกเขาอยู่ จริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้ ธรรมชาตินะคะ ก็ว่ากันไป ธรรมชาติ เห็นเขาบิน ทักทายทุกวันคิดว่าเขาจะทักทายเราไง โอริโอ โอ้ย ไม่ใช่เขาเห็นโอริโอเหรอ เขากลัวไปนี่ลูกเขาอะ แต่แวด ร้องเสียงดังฟังชัด กระแตแต้แวบ วันนี้ก็เจอเห็ดฟางอีกแล้วนะคะ จะชอบเจอตอนที่มันบานนะคะ ไม่ค่อยเจอตอนตูมๆ สองดอกนู้นอีก ข้างล่างนู้นอีก โอ้ จะเจอดอกตูมแล้วเนี่ย ไม่ตูมเท่าไหร่บานละ อ๋อ บานหมดแล้ว
เขาจะจัดการมึงไปคุยทำอะไร โอ้มาเนี้ยกินข้าวให้หมด เร็วๆ มาเนี้ยมาเนี้ย ไปคุยทำอะไรไม่เข้าใจ ออกกำลังกายเหรอ
วันนี้ยะได้เยอะนะคะ วันนี้ได้เยอะมากเลยตกตุมๆทั้งนั้นเลย เขาบอกจะตำน้ำพริกอร่อย เก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดค่ะ
เก็บเห็ดเหมือนสาวเฉิมเหรอ
โอ้ย มันอยู่ตรงเนี้ยเยอะเลย มันขึ้นมาจากดินด้วยนะเนี่ย มันได้อยู่แต่ฟาง เยอะเลย แต่มันเอายากยาก
นั่นไงสามดอกมันบาน
เดี๋ยว มันจะไปเอายังไง มันจะเลื่อนลงน้ำ ตายแล้ว นงลักษณ์ไม่ได้ล้างหน้านะ ตื่นแล้วก็มาเลย หน้าก็ไม่ได้ล้าง ไม่ต้องให้เห็นหน้านะ
โอเค ได้เยอะแล้วนะครับทุกคน
เจอแล้วดอกตูม โอริโอ อย่าเพิ่งมาวุ่น เจอเห็ดแล้วค่ะ เจอเห็ดแล้วค่ะ เห็ดดอกตูมนะคะ ที่บานๆก็มี ที่ตุมๆก็มี จะเอายังไงได้ล่ะ อยู่ริมตลิ่งอย่างนี้ โอริโอ โอริโอ ไปช่วยเก็บเห็ดหน่อยไป ช่วยเก็บเห็ดหน่อยไป ช่วยเก็บเห็ดไป เอาเห็ดก่อน โอ้ย มันลึกนะเนี่ย อ๋อ ลึกมากเลย โอ้ นี่มันเกิดจากดินเลยอะ โอริโอ อย่าเพิ่งวุ่น
อย่าไปเคลียร์โอริโอ ไม่เอา มานี้ เร็วๆ
โอริโอ อย่าไปเคลียร์ ทุกคน เจอเห็ด เห็ดดอกตูมนะคะ <laughs> อุ้ย แต่มันเก็บยากจังเลย มันเก็บยากจังเลย มันติดฟางอะ มันติดฟาง วันนี้เราได้เห็ดดอกตูมหลายดอกนะคะ ดอกบานก็มี ดอกตูมก็มี ดอกใหญ่ดอกโตเลย ใหญ่กว่าถ้วยกาแฟอีกนะเนี่ย ถ้วยกาแฟเขา กางร่ม กางร่ม โอ้ย เหมือนกางร่มให้ ไปไหนแล้วโอริโอ
นอน
โอริโอ โอริโอ กินอิ่มแล้วก็ไปนอน วิ่งตามมาจากนู่น วิ่งตามมาจากนู่นนะคะ นู่น ตรงหน้าบ้านเขาตรงริมบึงนู่น สามีไปดูงาน ผ่านตรงนั้นเขาเจอรถเขาวิ่งตาม เขาวิ่งตาม วิ่งตาม วิ่งตาม ไม่รู้ว่าเขาวิ่งตามนะคะ พอมาจอดรถ พอมาจอดรถมองมา อ้าว โอริโอมา วิ่ง วิ่ง วิ่งตามรถเลย รถก็ขับไวเนาะ รถขับไวเขาก็วิ่งตามจนถึงนี่เลย หายไปแล้วนกสองตัวนั้นน่ะ หมาก็วิ่งทัก นกก็วิ่ง นกก็บินทักนะคะ หายไปเลย ทักทายกันแล้วหายไปเลย นกกระแตแต้แวด สรุปแล้วเขาไม่ได้ร้องทักทายเราหรอก สามีบอกว่าเขาร้องเพราะว่าเขามีลูกอ่อน แล้วเขากลัวเราเห็นลูกเขา เขาก็เลยร้อง ร้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงข้ามกับที่ลูกเขาอยู่ เพื่อเรียกร้องความสนใจ
ใช่ ให้เราเบี่ยงเบนไปทางอื่น
เบี่ยงเบนความสนใจไปทางอื่น ตรงข้ามกับตรงที่ลูกเขาอยู่ ธรรมชาติของสัตว์ ธรรมชาติของนกเขา เขาก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ แวะดูปลาแต่ไม่มีอาหารให้ปลา เลยมาได้เห็ด เขาบอกว่าเห็ดตำน้ำพริกอร่อย เดี๋ยวจะลองดูนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูมันจะเป็นยังไง น้ำพริกเห็ดฟาง ค่ะบรรยากาศบ่อปลานะคะ มาละ ร้องอีกละ แต่เขาเหมือนจะดีใจที่เห็นเรามานะ จริงๆเขาดีใจพอเรามาเขาก็วิ่งทักทายเลยเนี่ย เนี่ยมาละมาแล้วมาแล้ว นกกระแตแต้แวดนะคะ เสียงเขาเสียงดังฟังชัด พอไม่มีอาหารให้เขาก็จะเงียบเลยป่า หมดหลายวันแล้วใช่ไหม
หลายวันแล้วประมาณนั้น
3-4 วันหมดเป็นอาทิตย์แล้วค่ะอาหาร เสียงร้องเพราะ เสียงดังฟังชัดดีนะ บรรยากาศลมพลิ้วๆเหมือนจะเป็นหน้าหนาว เย็นสบายเลยหลังฝนตกนะคะเมื่อวานฝนตก ฝนตกแรงเลยเมื่อวาน ตื่นเช้ามาก็จะอากาศดี อ๋อเขากลัวโอริโอ เขาโฉบมาหาโอริโอน่ะ พ่อเขาโฉบมาหาโอริโอ
บอกพ่อหนูออกมาสะพานดำเด้อวันนี้
น่าจะแบบว่าเขากลัวไปทำร้ายลูกเขาอ่ะ โอ้ยนกเขาระวังภัยค่ะ เข้าใจว่าเขาทักทายเรา เขาเห็นโอริโอมาเขาวิ่งโฉบเลย โอริโอไม่ทำร้ายใครหรอกค่ะ โอริโอน่ารัก น่ะมาแล้วมาแล้ว เขาจะโฉบเขาจะโฉบ เขาจะโฉบโอริโอ สามีบอกว่านกเขาระวังภัยนะคะ เขากลัวเราเห็นลูกเขา เขาก็จะโฉบ โฉบไปฝั่งที่ไม่มีลูก สองพ่อแม่ของนกนะคะ เป็นพ่อแม่ของนก นาฝั่งนี้จะงามน้อยกว่าฝั่งนู้น ฟากนู้นจะเขียวชอุ่ม ฟากนี้จะเป็นออกเหลืองๆนะคะ ข้าวไม่งามเลยฝั่งนี้ ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกร้อง เสียงดังฟังชัด แดดเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน สายมาอากาศก็เริ่มมีแดดแล้ว อากาศร้อนแล้ว พลังงานแสงอาทิตย์ก็ทำงานแล้ว อันนี้พอมีแดดนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ คิดว่าร้องทักทายกัน ที่ไหนได้เขาร้องระวังภัย เตือนภัยไม่ให้ใครไปใกล้ลูกเขา นกสองคู่นี้ สองตัวนี้ หวงลูกมาก แต่เวท เสียงดังฟังชัดนะคะ เสียงนกร้อง